Jungle. Audio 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 Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตาม รับชมรับฟังนะครับวันนี้มาดึกนะครับดึกมากๆเนื่องจากผมตัดต่อข่าวตั้งแต่ สองทุ่มนะฮะประมาณสองทุ่ม นั่งตัดต่อข่าวแล้วก็ บังเอิญข่าวเราต้องนำเสนอแล้วก็ลง YouTube นะครับ วันนี้ท่านใดที่ อยู่เป็นเพื่อนกันตอนนี้ ตีสองยี่สิบแปดนาทีนะครับ แล้วก็ จะเป็นข่าวอะไรที่มัน สบายๆหน่อยนะครับไม่เอาเป็นเรื่องหนักอกหนักใจโควิดเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า ยังไงก็ยังเกิดขึ้นอยู่แต่สถานการณ์วันนี้น่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้น เมื่อวานนี้นะครับเพราะว่า ผมเองไม่ได้ดูในรายละเอียดเท่าไหร่นะครับไม่ได้ดูในรายละเอียดแต่ที่ติดตามข่าวก็มี เรื่องของเสี่ยโบ้นะครับเสี่ยโบ้ก็ นอนคุกต่อไปนะ แล้วก็เขาก็โวยวายว่า อย่าแกล้งเขา อย่าแกล้งครอบครัวเขา ทำเขาคนเดียวนะครับก็โดนทั้งแม่ทั้งภรรยาถูกหมดเลย เราก็ ไม่ทราบว่า จะทำยังไงเพราะว่าเรามันบางทีมันโตเร็วไปไหม อายุยี่สิบแปดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็คุณสันทนะก็ออกมา การันตีนะครับ จริงๆเรื่องอย่างนี้นะเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่มัน มันเกิดขึ้นนานแล้วนะครับไม่ใช่มันเพิ่งเกิด นะ เรื่องบ่อนเรื่องออนไลน์เนี่ยผมผมดูเมื่อประมาณสัก สามวัน นะครับแล้วก็ ผมก็คิดอยู่ในใจนะว่า เฮ้ย มันจะเป็น อย่างนี้ไปได้ยังไงนะครับคือเสี่ยโบ้มาชวนให้เล่นการพนัน ใน ในออนไลน์นะครับมีรูปเสี่ยโบ้ชัดเจนเลยนะครับ ทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องโควิดก่อนเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่ามันดึกแล้วแล้วก็ ผมคิดว่าตีตีสามกว่าๆได้นอนนะฮะเอาเป็นว่าเอาเรื่องโควิดก่อนจะได้นอนไม่หลับ หรือว่าถ้าใครดูอยู่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ทักทายมานิดนึงก็ยังดีเมื่อสักครู่นี้เสียงนั้นกัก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  น่าจะเป็นเสียงส่งไลน์เข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมในช่วงนี้ดึกก็ยังมีคนชมอยู่นะครับนี่เป็นเพื่อนกันนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องยอมรับสังคมข่าว สังคมข่าวมันย่อหน้ามาอยู่ที่หน้าโทรศัพท์มือถือ นะครับพี่น้องทุกคนนั่งดู สามารถมีโทรศัพท์เนี่ยสามารถเปิดแอปดูอะไรได้หมดนะครับดังนั้นข่าวทุกข่าวมันจะมารวมกันอยู่ที่ มารวมกันอยู่ที่ หน้าโทรศัพท์ ทุกข่าวผมต้องบอกว่าทุกข่าวนะทั้งคลิปทั้งเราที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยพบอย่างวันเนี้ยเขาไปนั่งกินข้าวแล้วก็ไปเจอคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีขับรถสิบล้อสิบล้อไม่ใช่สิบล้อหน้าตัดนะสิบล้อหน้ายาวด้วยเรียกว่าอีซูซุ นะครับ เขามีคลิปมานะข่าวสดเขาเอาคลิปมาแต่ผมผมผมไม่ได้เอามาได้ก๊อปลงมานะครับ มาเล่าให้ฟังถึงบอกว่าเวลาเนี่ยข่าวเนี่ย มันมาอยู่ที่โทรศัพท์มือถือหมดแล้ว นะ มันมาอยู่ที่นี่หมดแล้ว ดังนั้นหนังสือพิมพ์ ต้อง ต้องยอมรับว่าหนังสือพิมพ์ที่จะอยู่ได้ก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ วันนี้ที่ ที่สว่างเนี่ยไปซื้อไม่ทันหมด ไปดูเรื่องของโควิดวันนี้เขาบอกว่ากรุงเทพมหานครนี้น่าห่วงมากนะครับ แพทย์หญิง อภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย เขาบอกว่า สถานการณ์โควิดวันนี้เนี่ยนะครับมีผู้ป่วยถึง ห้าร้อยแปดสิบหกราย แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศห้าร้อยเจ็ดสิบสามรายตรวจพบในโรงพยาบาลสี่สิบเจ็ดรายพี่น้อง จากการตรวจค้น เชิงรุกนะครับห้าร้อยยี่สิบหกรายเดินทางจากต่างประเทศ เข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ สิบสามราย รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบสี่ รายนะครับ แล้วก็หายแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ด รายเสียชีวิตเสียชีวิตสะสมเจ็ดสิบเก้าราย แล้วก็ยังมีผู้ป่วยอาการหนัก ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเจ็ดราย อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์โลกเนี่ยเริ่มมีตัวเลขลดลง ก็มีข้อสันนิษฐานว่าการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยเก้าสิบล้านโดส จะเป็นสิ่งที่ส่งผลให้ตัวเลขผู้ป่วยลดลงหรือไม่ ต้องติดตามประสิทธิภาพการฉีดวัคซีนต่อไปนะครับ ในส่วนตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ จะแยกสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆโดยสมุทรสาครเนี่ยห้าร้อยสี่สิบแปดราย คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนกรุงเทพมหานครครับยังคงน่าห่วง สิบแปดรายหรือ สามจุดสี่ เปอร์เซ็นต์ จังหวัดอื่นๆเจ็ดรายนะครับหรือ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นจังหวัดตากสามราย จังหวัดตากนะครับไม่ใช่ตราดนะภาคเหนือไม่ใช่ภาคตะวันออก นะครับการคัดกรองในโรงพยาบาลเพชรบุรี สามราย นะครับ คือคัดกรองเชิงรุกกันนะครับ สระแก้วอ้าวมีแล้วหนึ่งราย ผู้ต้องขังแรกรับ พบเชื้อในการตรวจครั้งที่สาม นะ ทั้งนี้มีการวิเคราะห์รายละเอียดของการติดเชื้อในกรุงเทพมหานครพบว่ามีการรวมตัวจัดงานเลี้ยงส่วนตัว หลังจากไม่ให้มีการดื่มในร้านงานแรก เข้าร่วมสามสิบราย ติดเชื้อเก้ารายงานที่สองรวมสิบสามรายติดเชื้อสิบราย งานที่สามรวมเจ็ดรายติดเชื้อทั้งหมดเลยเจ็ดราย นะครับ และงานเลี้ยงที่สี่เข้าร่วมสิบหกรายติดเชื้อสิบหกราย พี่น้องครับก็พบในลักษณะการดื่มเหล้าแก้วเดียวกัน เล่นเกม ล้วงถังน้ำแข็งเดียวกัน และสถานที่ทำงานที่ติดเชื้อเยอะเนี่ยเช่นที่แรกพบ ก็คือคลินิกเสริมความงามจำนวนพนักงานเจ็ดคนเลยทีเดียวติดเชื้อห้าคน แผนกหนึ่งในบริษัทสิบคนติดเชื้อเก้าคนเนื่องจาก ไม่สวมหน้ากากทานอาหารร่วมกัน และก็ไม่ใช้ช้อนกลางนะครับพี่น้องครับนี่คือ สถานการณ์วันนี้ คือเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับ การอย่าตกนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครของเรานะครับวันนี้ผมเขียนให้กำลังใจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ไป นะครับวันจันทร์ผมจะเอาออกมาให้ดูนะครับก็ เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและยกย่องนะครับสำหรับ ผู้ว่าราชการจังหวัด สกลนคร และนายอำเภอทุกอำเภอนะครับ ที่เข้มงวดกวดขัน กับ โควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้บ้านเราเนี่ยปลอดนะครับก็ขอขอบพระคุณ บุคลากรทางการแพทย์ อาสาสมัครอสม แล้วก็อปพลนะครับ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ที่ออกปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งมีด่านตรวจจุดสกัดทุกจุดนะครับ พี่น้องครับ การอย่าตกสำคัญที่สุดการอย่าตก วันนี้ผมมีเรื่องของ พี่น้องชาว ส่องดาวนะครับแล้วก็ขอบคุณ สกลนครทันข่าว เขา ทำคลิปมานะครับเขาเข้ามาอยู่ใน แชร์ทุกเรื่องเมืองสว่าง ผมก็เลยขออนุญาตนะครับนำภาพนี้เนี่ย มานำเสนอ ให้พี่น้อง ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับให้รู้ว่า โควิดมาเนี่ยเดือดร้อนกันทุกหย่อมยา ขอบคุณผู้ไปนำนำเสนอลุงยีนหรือลุงอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับที่ไป นำภาพข่าวนี้มา ปรากฏว่าที่ ส่องดาวเนี่ย มี สมาคมน่าจะเป็นตั้งกันเป็นกลุ่มแม่บ้าน ปลูกดอกดาวดาวเรืองนะครับแล้วก็ปรากฏว่าขายไม่ออก ไอ้ที่ขายไม่ออกเนี่ยเนื่องจาก เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับในข่าวลุงยินบอกว่า เนื่องจาก เต่างอย ผาแดน แล้วก็ คำชะโนด ไม่มีไม่มีสถานที่เที่ยว ดังนั้นดอกดาวเรืองที่เขาปลูกกันเนี่ย ขายไม่ออก ลองฟังดูครับ
สวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ลุงอาทิพาพี่น้องไปเมืองสวน ดาวเรือง อยู่บ้าน ถ้ำติ้วอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครครับเป็นสวนที่ยิ่งใหญ่แท้หลายหลายพี่น้องเลยแต่ว่า ตอนนี้ เพิ่นขายบ่ออกครับ สาเหตุที่จำหน่ายบ่ได้ก็บ่มีอย่างอื่นไกลก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของพี่น้อง อุดรธานีคำชะโนดจังซี่หรือว่าพญาเต่างอยต้องหยุดบ่ให้คนไปเที่ยวเมื่อคนบ่ไปเที่ยวคือบ่มีการนำดอกไม้ไปบูชา สำหรับพี่น้องบ้านถ้ำติ้วนี่มีความสามัคคีกลมเกลียวครับอันนี้คือจัดกลุ่มปลูกไม้ดอกไม้ประดับขึ้นมา อ่าปลูกในบริเวณเขาเรียกว่าที่สาธารณะ ปลูกมากันสามปีแล้วพี่น้องก็มีรายได้พอสมควรอยู่แต่ว่าปีนี้ ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับดอกไม้กำลังบานสะพรั่งอยู่ สวยงามสีเหลืองอร่ามตาครับ บ่สามารถที่ ขายได้บอกง่ายๆตอนนี้เพิ่นกำลังปรับปรุง อยากให้ สวนดอกไม้โดยเฉพาะดอกดาวเรืองแห่งมองนี้แหละครับ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเรียกว่า แหล่งท่องเที่ยว เชิงเกษตร จึงอยากจะให้พี่น้องผู้ใดที่กำลังเมืองหรือกำลังหู้ก็บอก ต่อๆกันไปให้ไปเที่ยวกันพี่น้องเพื่อส่งเสริม กิจกรรมให้พี่น้องเขามีกำลังใจครับ มองนี้นอกจากที่มีไอ้ สวนดาวเรืองที่งามมีแล้วนะครับยังมีผักสวนครัวพร้อมด้วยครับในส่วนหนึ่งเพิ่นก็เอาไว้จำหน่ายพร้อมนะครับ
ครับนั่นคือ สถานภาพของผู้ที่ทำ ปลูกดอกดาวเรืองนะครับแล้วก็ ปรากฏว่า ดอกดาวเรืองขายไม่ออกเหตุผลที่เขาบอกนะครับตามที่พิธีกรพูดว่า คำชะโนดก็ปิด เต่างอยก็ปิดผาแด่นก็ปิดผาแด่นเนี่ยผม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 พูดเองนะ นะครับก็สมควรนะครับตอนนี้ยังไงก็ต้องต้องปิดละนะครับ เอาไปดูกันถึงเรื่อง เอ่อ เราชนะ พี่น้องครับ บางทีไอ้บัตรที่เขาให้เรามาเนี่ยนะเราต้องไปกด ไปแลกซื้อ พูดกันตรงๆเนี่ยผมเองผมก็ไม่อยากที่จะไปอะไรนะ ไม่อยากจะว่ารัฐบาล แต่ไม่ควรเนี่ย ก็ให้เงินสดเข้าไปเขาจะไปใช้อะไรก็เรื่องของเขา เขาก็เริ่มคว้างงูไม่พ้นคอ เขาก็หาว่ารัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไปเอื้อเจ้าสัว ให้เขาใช้เงินสดก็เรื่องของเขา เมื่อเขาไม่ได้ใช้เขาทำไงรู้ไหม เอาบัตรเอาบัตรเราเราชนะเนี่ยเอาไปจำนำ <laughs> จากรายได้อยู่เจ็ดพันห้าใช่ไหมเขาไปจำนำห้าพันขาดทุนสองพันห้า เขาบอกว่าไอ้เงินห้าพันที่ได้มาเนี่ย เขาต้องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ เราดูแล้วเราก็ตกใจ นะครับ แชร์ว่อนประกาศจำนำบัตรคนจนให้สิทธิ์เราชนะยอมขาดทุนขอแลกเงินสด โครงการเราชนะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสูงสุด เจ็ดพัน บาท โดยกลุ่มผู้ใช้บัตรสวัสดิการ จะได้รับเงินอัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียนส่วนผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง และเราเที่ยวด้วยกันที่ ได้รับสิทธิ์จะต้องเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ ในแอปเป๋าตัง โดยเริ่มโดยเริ่มตรวจสอบสิทธิ์ ได้แล้วในวันนี้ส่วนบัตรคนจน ได้รับเงินงวดแรก แต่เงื่อนไขผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถือบัตรคนจนใช้สิทธิ์ เมื่อซื้อสินค้าหรือรับบริการจากร้านค้าที่ร่วมโครงการได้ทันที ทั้งร้านธงฟ้าที่มีเครื่องรูดบัตร ร้านค้าที่มีแอป ถุงเงิน ร้านธงฟ้าร้านค้าคนละครึ่ง และร้านเราชนะแต่ไม่มีการจ่ายเงินสดให้ ล่าสุดพี่น้องครับเขาบอกว่ามีการแชร์โพสต์ของชายคนหนึ่ง ซึ่งได้โพสต์ประกาศมีร้านค้าไหนรับจำนำบัตรคนจนบ้างไหมครับ สองเดือนนี้รัฐบาลแจกเงิน เจ็ดพันห้าร้อย ผมขอแค่ ห้าพัน ขอแค่เงินสด ห้าพัน เพื่อเอามาเสียค่าน้ำค่าไฟครับ ให้เอาบัตรผมไปเลยครับ ทั้งนี้ตามสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐพบว่าปัจจุบันมีการช่วยค่าน้ำค่าไฟ ช่วยค่าไฟไม่เกินเดือนละสองร้อยสามสิบบาท และค่าน้ำไม่เกินเดือนละหนึ่งร้อยบาท ซึ่งทั้งสองกรณีเมื่อบิลมาเนี่ยจะต้องจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้อยู่แล้ว เขาว่าอย่างนั้นนะครับคือจ่ายไปก่อนและเงินเนี่ยจะกลับมาที่บัตร ส่วนเงินที่ได้รับจากโครงการเราชนะไม่สามารถนำไปใช้ จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะครับ ผมก็ว่ามันจะขัดขัดอยู่เนาะจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับแต่ถ้าน้ำไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับอันนี้เป็นเป็นการกระแนะกระแหนรัฐบาลหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ มัน ก็ไม่ควรนะครับมันก็ไม่ควร นี่คือเรื่องของ ข่าว คืนนี้นะครับ พี่น้องครับ วันที่แปด จะมีการรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาล ทั่ว ทั้งประเทศพร้อมกัน ในขณะเดียวกันครับ ที่ สว่างแดนดินเนี่ย ตอนนี้ยังยังไม่เห็นทีมงานของผู้สมัครเทศบาล ตำบลสว่างแดนดินเลยแต่เห็นอยู่ทีมเดียวนะครับเห็นอยู่ทีมเดียวคือคุณระยานะครับ หรือชื่อเล่นก็ว่าชื่อตีน้อย หรือตีเล็กนี่นะผมจำไม่ได้ นะ ดังนั้น ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์อะไรไม่ได้ว่า ใครจะเป็นตัวเต็ง เพราะอีกทีมหนึ่งยังไม่ออกนะครับและข่าวบอกว่า อดีตนายกหมาดๆก็จะไม่ลงนะครับ ก็คงจะเบื่อแล้วล่ะ <laughs> อยู่มาเยอะแล้วพักผ่อน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ผมก็เลยอยากพาไปดูเรื่องนี้ที่ พัทยา หรือเรียกว่าหนองปรือเนี่ย หนองปรือเนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเมืองพัทยา นะครับ และครั้งนี้เนี่ย การเมืองท้องถิ่น เทศบาลเมืองหนองปรือเนี่ยนะ เป็นเรื่องอะไรที่น่าติดตามจริงๆนะ ท่านดร.มายชัยนิต หรือกำนันมายในอดีต วันนี้เนี่ย เพิ่งลงจากนายกตำแหน่งนายกมาหมาดๆเลย วันนี้ก็มีการเปิดตัว ทำบุญ ทีมเรารักหนองปรือ อีกทีมหนึ่ง ก็คนกันเองทั้งนั้นแหละนะครับ คนกันเองทั้งนั้น คือคุณ อะไรล่ะ <laughs> คุณแมนเนี่ยคุณแมนเนี่ยเคยเป็นสท ของทีม ดร.ไมล์แล้วก็ลาออกไปไปเล่นสจคุณแมนอินทรพิทักษ์นะครับ วันนี้เนี่ย ก็เปิดตัวขึ้นมาอีกทีมหนึ่ง ซึ่งทีมนี้ ดูแล้วยังไงก็ สนุกอะนะครับ สนุกอะ เพราะคุณวินัยเนี่ย อินวินัยอินทรพิทักษ์เนี่ยอดีตสจ ในงวดนี้ไม่ลง นะครับไม่ลงไม่ลงสจจะมาลง ว่าที่นายกเมืองหนองปรือ แต่ ตอนตัวเองไม่ลงสจก็ส่ง คนสนิทลงคนสนิทก็ได้ อันนี้ถือวัดกำลังกันเลยนะระหว่างดร.ไม ชัยนิตอดีตนายกเทศมนตรีเมือง หนองปรือกับคุณวินัยอินทรพิทักษ์ ส่งในนามอิสระด้วยแต่ส่งน้องชายเนี่ยลงในทีมรักชลบุรีซึ่งอยู่กับ ท่าน ป๊อกก็คือวิทยาคุณปลื้ม คนนั้นได้ แต่ส่งไปเทียบ วัดกำลังกัน ระหว่างทีมระหว่างคนที่ดร.มายสนับสนุน ผมก็รู้จักนะ พรเทพเนี่ยผมก็สนิทกันเป็นน้องรักเลย พรเทพพลาด ไปลงในเขตหนองปลือคือนายกไม้ก็บอกว่ามึงมาลงกับกูนี่แหละเขตนี้แหละยังไงมึงก็ชนะสุดท้ายวัดกันแล้วไม่ชนะ เป็นทีมของ เป็นคนของ วินัย อินทรวิทักษ์ที่จะมาเป็นผู้สมัครว่าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปลือแข่งกับดอกเตอร์ไม วันนี้ผมก็เลย เอา บางเรื่องบางตอน ที่เขียนมาวิเคราะห์มา เอามาให้พี่น้องได้ได้ดูได้ชม ตลอดจน ทีมงาน ของทั้งสองทีมได้ชมกันว่าที่ผมพูดเนี่ย มันจะจริงไหม และมันจะเป็นอย่างที่ผมคุยไหม แหมมันเป็นเรื่องอะไรที่ น่ากลัวเนาะ <laughs> เป็นอะไรที่น่ากลัวกับการเมือง พัทยาเวลานี้นะครับ ลองไป ชมดูครับ การเมืองท้องถิ่นเทศบาลเมืองหนองปลือเริ่มแล้ว หลังจากที่หมดวาระกันไป เทศบาล เมืองหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับเมืองพัทยา ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง มีประชากร แฝงเยอะมาก แล้วก็มีประชากรในพื้นที่ ก็ไม่น้อย งานนี้แชมป์เก่าอย่างดอกเตอร์มายชัยนิต อดีตนายกหมัดหมาดของเทศบาลเมืองหนองปลือ ที่ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องของเมืองพัทยานั่นเอง ได้เตรียมความพร้อมอีกสมัยในนามทีมเรารักหนองปลือ หลังจากเป็นแชมป์ตลอดกาลมานานหลายสมัย ประกาศตัววันแรกทำบุญที่ศูนย์ประสานงานทีมเรารักหนองปลือ เสร็จแล้วก็เดินทางไปสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าบนเขาพระตำหนัก จากนั้นก็ไป ที่หน้าศาลาว่าการเมืองพัทยาเพิ่งสักการะ พระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมด้วยทีมงานผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปลือ ดอกเตอร์มายชัยนิตกล่าวว่า เราได้เปลี่ยนตัวบุคคลในแต่ละเขตไปบ้างคนสองคนเพื่อความเหมาะสม ในขณะเดียวกันก็อาสามาทำงานที่ค้างไว้ เพื่อไปสานต่อให้เสร็จ ส่วนการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ เชื่อว่าจะได้รับความสุขทางใจ ส่วนอีกทีมหนึ่งได้เปิดตัวแล้วแทบจะไม่ต้องบอกว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไร เพราะคนนี้ชื่อนายวินัยอินทรพิทักษ์ ได้อาสาลงสมัคร นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปลือเช่นเดียวกัน นายวินัยเป็นลูกชายนายแถมอินทรพิทักษ์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว สมัยหนึ่ง ใครเดือดร้อนขึ้นโรงพักบางละมุงขึ้นโรงพักพัทยา ลุงแถมจะรับอาสาช่วยทุกคน จึงมีบารมีมาถึงลูกในปัจจุบัน นายวินัยได้ มีน้องชาย ชื่อนายแมนอินทรพิทักษ์ ตอนนี้ได้เป็นสมาชิกสภา จังหวัดไปเรียบร้อย นอกจากนั้นยังส่ง คนสนิท คือนายสายันจันทองลงในนามอิสระ ได้เป็นสจเขตเลือกตั้งหนองปลือไปเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ถือว่างานนี้นี่ส่งนายสายันจันทองลงไปชิมลาง ส่วนนายวินัยอินทรพิทักษ์หันมาเล่นการเมืองระดับล่าง มาสมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปลือ ทั้งนี้ตัวเองเคยเล่นการเมืองระดับจังหวัดเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดมาแล้ว และเป็น ที่ ทุกคนรู้จัก สำคัญที่สุด นายวินัย นำนายวันชัยแสนงาม คู่กรณีที่มีปัญหากับดอกเตอร์มายชัยนิตอดีตนายกเก่า ซึ่งทั้งสองคนนี้ไม่มีโอกาสที่จะเผาผีกันแน่นอน นอกจากนี้ยังมีคนหนุ่มไฟแรงเป็นนักธุรกิจทวนกระแสโควิด เปิดโรงแรมราคาพันล้าน และมากด้วยบารมีคือนายมิตรอินทรอินทรพิทักษ์หรือเสี่ยเอ คนทุกระดับรู้จักดี คนนี้มีแต่ช่วยคนนี้มีแต่ให้ มาเป็นประธานยุทธศาสตร์ของทีมพลังหนองปลือ ที่มีนายวินัยอินทรพิทักษ์เป็นหัวหน้าทีม นายวินัยบอกว่าตั้งใจมานานที่จะรับใช้บ้านเกิดเมืองนอน ที่ตนเองและบรรพบุรุษอยู่มาทั้งชีวิต และจะทำให้ดีที่สุด งานนี้วัดพลังกันสุดๆล่ะครับ เพราะทั้งคู่ต่างเป็นศิษย์คุณปลื้มมาด้วยกัน ดูกันวันลงคะแนน ครับพี่น้องครับนี่คือการนำเสนอข่าวสารสำหรับคืนนี้ครับ วันนี้ผมและทีมงาน ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
Jungle. Audio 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 Jungle.